เธอยังรักฉันอยู่ไหม ถ้าถ้าถ้าเธอรักฉันก็เข้ามาคุย ถ้าไม่รักฉันก็ไม่ต้องเข้ามาคุยกับฉันเลย ถ้ารักฉันจริง ต้องมาเปิดหน้าคุยกัน ถ้าไม่รักจริง ก็ไม่ต้องมาคุยกันเลย ถ้าเธอกับฉัน มาคบกันดู เธอลองมาคบ ใจเธอก็น่าจะรู้ ถ้าเธอไม่คบ เธอก็ไม่รู้เลย ว่าฉันนั้นชอบเธอ เธอก็คงชอบฉัน ต่างคนต่างชอบกัน แต่ว่าฉันไม่รู้ว่าเขาชอบฉันตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันก็ชอบเขา เขาก็ชอบฉัน อยากจริงๆเลย ให้เขามาเปิดหน้าคุยตา ถ้าไม่ได้คุยกับฉัน ฉันก็ไม่รู้ ฉันก็ไม่รักเธอ แต่เธอมาคุยกับฉัน ถ้าเธอวันนี้ จะขอฉันเป็นแฟน <coughs> ฉันก็ขอแจม เป็นแฟนกับเธอ กับเธอ ดีไหม ถ้าเป็นก็คงจริงๆ ถ้าไม่ใช่วันนี้อีกครั้ง เธอคงมาเปิดตาและเปิดใจ ถ้าเธอกล้ามาคุย เธอต้องต้องมากล้า ถ้าเธอมายุ่งกับฉัน อีกมีอีกไหม โว้เธอรักฉันอยู่ไหม ถ้ารักฉันตะโกนออกมา ถ้าไม่รักฉันก็ไม่ต้องโกนออกมาจากใจ ถ้าเธอนี้อยู่ไหม ความรักฉันก็เป็น เป็นที่หนึ่งของไทยตลอดเวลาที่เราได้คบกัน นะ